สองก็และโตหลาอ่อนแอมมีคำลักตาเมย ปีสมาคุณดีหักเดเกย ใครไปจุกอยู่เจเดินที่สุมมืด ปีเสียได้ตึกแจงเสือบังไว้ บ่กูเปิ้นคืดหัน หน้าบัดเดียววันนี้นางสมาจาตาเฮยแลมัน สมาทุกทุกแผ่นสีนนและผิวของ ระดูแดดของเขามาเตอและผิวสองหันเงา ปีเสียได้กินเป้าเจ้ามือกายและละเทม ปีมาหาเล่มหลาถึงสู่แยงแบนดีโห ไปถึงมาคักไข่โคจอจอเฮินมือลาปิน สมาคักเวสสินปัดดาว 30 ปอกยังมือ หน้าบัดเดียววันนี้เธอในใจก็ดีเฟอปินก่อนและสอนโตนับเขา กองมงหลาโตหน่อย ลงมาจั่วกองคำอายมาแจดอ่านวันดี ปีจีว่ามือนี้เขารอดแล้ว ได้ปิ้นมือแก้วหมดวันปอด มือนี้เขารอดแล้ว ได้ปิ้นมือแก้วปอดวันใส ปิ้นวันใจยาติทีปองวันลงไก่ ปีสอนไหลวันแก้วปอดดี ปีจีว่าเอกะแล้วเอหนึ่งโตสอง หน้าบัดเดียววันนี้จะตานสองปิงโตและโตเสร็จ ตกเสร็จได้เลิกฟ้าขึ้นมาปองบันบิน เกณฑ์เงินพร้อมสิทธิบันเข้าโบก ทานเปเข้ารอดแล้ว แก้วปีเจอตาแจดอ่านยังหัน กันว่าหันกุนตกแตนใบแดงใบสักใส ได้เสร็จแล้วปีก้อยบอกจอมมาเปง เจ็ดเกณฑ์หนึ่งก็มาเจ้าหากทอง แปดเกณฑ์สองและเอาโตเขาล้อมปองก็และกุนหนึ่ง หน้าบัดเดียววันนี้ยังมาสู่บังกุงอารมณ์แห่งโตไป จัดตันโซลาสะปียังมี 16 แตด เอาเสียเจ้าใจหน่อย ใหญ่ดุงแตนนี่คือที่ไปสาร นบปาโนไปเอนาหันนี่โนแพ นบปาสอโตนั้นได้เขาแต่งตามปอง กุงลุงพร้อมตั้งซองและกินเสร็จ ตุนกาสอโตนั้นได้เป็นเตแสนที หลักกินจอนเข้าในดงที่ที่ เสียผู้เฒ่าใจน้อยเขาแต่งตามนาง ใจงามเจ้าคำค้าก่อแสงหล่อ มาก่อสร้างโลกนี้ จิตาสอนปินฟุ้น เดี๋ยวปีมาปบเก่งไข่น้องตามุนไปปีเบาลา